สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัคร Exchange Bitazza กันนะครับ ซึ่งเหตุผลที่มาแนะนำวันนี้ก็เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายท่านที่สมัครผ่านลิงก์ผมนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้นั่นเองนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเราก็เข้าที่ลิงก์นี้นะครับ ลิงก์ผมนะครับที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ จากนั้นก็ถ้าเราไม่เคยโหลดแอปของ Bitazza เลยเนี่ย ก็เลือกเบราว์เซอร์ไปก่อนนะครับ อันไหนก็ได้นะครับ จากนั้นเมื่อเข้ามาหน้านี้ก็จะเป็นหน้าลงทะเบียนนะครับ เราก็กดที่อีเมลได้เลยครับแต่อีเมลก็เลือกอีเมลที่เราใช้ประจำก็ได้ครับ หรืออันไหนก็ได้ที่สะดวกนะครับ จากนั้นก็ password นะครับ password ที่แนะนำการตั้งก็คือโดยให้มีนะครับอักษรภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก ตัวเลข แล้วก็อักขระพิเศษ เช่น at นะครับ ดังตัวอย่างที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ นี่นะครับ เช่น T นะครับ แล้ว A เล็ก 1 2 3 4 1 2 3 4 at นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็โชว์ด้านขวานะครับ กดด้านขวาโชว์เพื่อให้ดูว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ เรากดข้างขวาโชว์นะฮะแบบนี้นะครับ จากนั้นภาษาก็สามารถเปลี่ยนเป็นไทยได้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ กดที่ sign up นะครับ ถ้าเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ย sign up ก็จะขึ้นสีเขียวขึ้นมาให้เรากดนะครับโอเค อันนี้ก็ถือว่า เสร็จไปนะครับ นี่คือการลงทะเบียนนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะนำเราเข้าสู่การโหลดแอป Bitazza นะครับ เราก็โหลดได้เลยนะครับ เมื่อโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็อย่าเพิ่งเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เราไปยืนยันการสมัครในอีเมลที่เราลงทะเบียนก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ยืนยันการสมัคร เราจะเข้าสู่ระบบของ Exchange Bitazza ไม่ได้นะครับ จากนั้นเมื่อเราสมัครและเข้าสู่ระบบ Exchange Bitazza ได้แล้ว ให้เรา นี่นะครับ ผมจะเข้านี่ครับแอปผมนะฮะผมกดเข้าเลยนะครับ นี่คือแอป Bitazza นะครับผมกดเข้านะครับ อันนี้คือก่อนนี้คือเมื่อเราสมัครนะครับ แล้วก็เข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็จะมี หน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้น ให้เราเลื่อนนะครับ เลื่อนโฆษณาที่อยู่ข้างล่าง ยอดเงินเรานะครับหรือ wallet ที่เราอ่านสีเขียวเนี่ยครับ เด่นๆสีเขียวข้างบนนะครับ จะเป็นเขียนว่า wallet นะครับ เราก็เลื่อนโฆษณานะครับเนี่ยนะครับ หาคำว่านี่นะครับ up นะ earn นะครับเนี่ย earn up to 1,000 บาทนะครับ เรากดลงเข้าไปเลยได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้คือการเราต้องมาเข้ามาลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะครับนี่ลงทะเบียนนี่นะครับ เพื่อเข้าร่วม แคมเปญนะครับ นี่คือการลงทะเบียนเพื่อ เข้าร่วมแคมเปญนะครับ โดยให้ ลงทะเบียนอีเมลเดียวกับที่สมัครนะครับ แล้วก็ KYC ต่อเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ง่าย ต่อการให้โบนัสอันนี้นะครับ เป็นการ แจ้งตามที่เจ้าหน้าที่บอกมานะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ลงทะเบียนก่อน KYC นะครับ จะผิดเงื่อนไขของบริษัท และก็จะไม่ได้รับโบนัสนั่นเองนะครับ ส่วน โบนัสจะได้หลังจากจบแคมเปญวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ภายใน 3-7 วันนะครับ หากไม่ได้ก็ลองติดต่อ support Bitazza ดูนะครับ ก็จะอยู่ที่หน้าแรกของเรานะครับ จะเขียนว่า support นะครับ โดยมีเงื่อนไขการแจกโบนัส ดังนี้นะครับตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ก็คือรับ 1 USDT เมื่อยืนยันตัวตนสำเร็จหรือ KYC นั่นเองนะครับ 2 ก็คือรับ 1 USDT เมื่อ ฝากเงินครั้งแรกนะครับ แล้วก็ 3 รับโบนัสการเทรดครั้งแรกดังนี้นะครับ ก็คือจะมี 3 rate นะครับ ก็คือต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการเทรดครั้งแรก ก็คือรับ 1 USDT นะครับ เมื่อเทรดขั้นต่ำ 5,000 บาท แล้วก็รับ หรือจะรับ 2 USDT เมื่อเทรดขั้นต่ำ 10,000 บาท หรือจะรับ 28 USDT เมื่อเทรดขั้นต่ำ 100,000 บาท อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ หรือว่าถ้าเรายังไม่เทรดก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะได้ข้อที่ 1 กับ 2 นะครับ แล้วก็ถ้าเรายังไม่อยากเทรด rate เยอะขนาดนี้ ก็อยากที่จะได้ 1 USDT ในการฝากเงินครั้งแรก เราก็ฝากเข้ามาสัก 350 บาทก็ได้นะครับ เพราะว่าเทรดขั้นต่ำหรือการซื้อขั้นต่ำของ Bitazza เนี่ยอยู่ที่ 350 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะยังไม่เทรดยังรอดูนู่นนี่หรือรอฝึกใช้เครื่องมือก่อนก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้มีการเร่งรัดอะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้เป็นโบนัสที่ เราจะได้นะครับหลังจบกิจกรรม ต่อไปก็จะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เราก็สามารถอ่านได้จากหน้าลงทะเบียนหน้านี้นะครับ แล้วก็ยิ่งสำคัญไปกว่านั้นนะครับที่ยิ่งกว่าโบนัสก็คือนะครับ เหรียญ BTZ อันนี้นะครับ ก็คือเหรียญของเจ้าของกระดานเองเนี่ยนะครับ จะเข้าเทรด Bitazza Global นะครับ ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะครับ ส่วนเวลาเข้าเทรดจริงเนี่ยติดตามได้จากเพจ Bitazza Thailand นะครับ แล้วก็พยายามสังเกตยอดผู้ติดตามดีๆนะครับ ว่า เท่าไหร่ยังไงนะครับ ถ้ามีน้อยเกินไปเนี่ยก็ระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีเพจ Bitazza Thailand ปลอมนะครับ อันนี้ก็ข้อควรสังเกตนะครับ เพราะว่าตอนนี้ มีอยู่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้สาวก BTZ ทุกคนนะครับ ภาวนาให้เหรียญนี้นะครับ ไปถึงดวงจันทร์นะครับ สวัสดีครับ